ท่านผู้มีเกียรตินะคะทั้งผู้แทนภาครัฐภาคเอกชน
ซึ่งงานนี้นะครับอยู่ภายใต้โครงการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยว และแหล่งท่องเที่ยวนะครับเชื่อมโยงงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
Distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening. My name is Kim Siri Chu Chom, and together, Mister Jakrapong Wiset Panpong, we are honored to be here as your master of ceremony for this event. And now we would like to welcome everyone to Udon Thani Tourism Exhibition, Road to Udon Thani International Horticultural Expo twenty twenty-six.
และวันนี้ก็เป็นพิธีเปิดงานนะครับโครงการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงงานมหกรรมพืชสวนโลกนะครับที่บริเวณลานกิจกรรมยูดีทาวน์จังหวัดอุดรธานีครับ
ท่านค่ะจะนำดอกบัวทั้งสามดอกปักลงในกระถางพร้อมกันอันเป็นการส่งสัญญาณเปิดนิทรรศการอุดรธานีเมืองท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ โดยพิธีการในครั้งนี้นะคะ ดิฉันจะขอเรียนเชิญท่านผู้ร่วมงานทุกท่าน ได้ร่วมเปิดงานกับเรา โดยการนับถอยหลังจาก ห้า
ห้า
สี่สาม
สี่
สอง
สอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะสำหรับพิธีเปิดนิทรรศการอุดรธานีเมืองท่องเที่ยว Road to Udon Thani International Horticultural Expo สองพันยี่สิบหก ค่ะ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งได้ไหมคะ
ครับและตอนนี้ให้ช่างภาพสื่อมวลชนได้บันทึกภาพบนเวทีกันก่อนนะครับ
โลกที่จังหวัดอุดรธานีแน่นอนนะครับ เพราะว่าได้มีการพูดคุยกับทาง เอ ไอ พี เอส เจ้าของ ลิขสิทธิ์งานนี้นะครับว่าเรายังเดินหน้าในการที่จะจัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานรวมถึงแขกผู้มีเกียรติที่มาจากต่างถิ่นนะครับ เรียนเชิญไว้เป็นการล่วงหน้าเลยในอีกสองปีข้างหน้านะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเรียนเชิญปีสองพันหกสิบเก้าเรียนเชิญท่านมาร่วมเปิดงานมหกรรมพืชสวนโลกร่วมกัน ทั้งนี้ในส่วนของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีเองก็เหลือเวลาอีกสองปีครับที่เราจะต้องมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการที่จะต้องเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพที่ดีครับ และที่สำคัญครับต้องขอขอบคุณทางกระทรวงนะครับ การท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณโครงการมา แล้วก็มีการ จัดทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่สามารถเชื่อมโยงกับงานมหกรรมพืชสวนโลกที่จะจัดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า นะครับ
รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านณัฐพงษ์คำวงปิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนส่วนราชการ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางบำเพ็ญพรสุริยะกมล ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานี ขอขอบพระคุณ ท่านวนิดาพันธ์สะอาด รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ท่านให้เกียรติ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน รวมทั้งท่านณัฐพงษ์คำวงปิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ที่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับในครั้งนี้ ในนามสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานี ได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยง งานมหกรรมพืชสวนโลก จังหวัดอุดรธานี ภายใต้แผนงานบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาเส้นทางและแหล่งท่องเที่ยวให้มีความพร้อมรองรับงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี สอง เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เส้นทางท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดใกล้เคียงอย่างทั่วถึง นิทรรศการอุดรธานี เมืองท่องเที่ยว
ต้องบอกว่า โครงการนี้โครงการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงงานมหกรรมพืชสวนโลกเนี่ยถือเป็น กิจกรรมหนึ่งที่เป็นตัวกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยรายได้ที่มาส่วนใหญ่มาจากการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้มันไม่ได้หมายความแค่ว่าจะทำให้ จังหวัดอุดรธานีได้เป็นที่ที่กระตุ้นให้เกิดเส้นทางใหม่ๆอย่างเมื่อสักครู่ฟังคำกล่าวมาก็ได้มีเส้นทางใหม่ขึ้นมาห้าเส้นทางแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงยี่สิบอำเภอในที่นี้นะคะซึ่งโครงการนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรวงศ์เทียนทอง ท่านเห็นความสำคัญเป็นอย่างมากแต่เนื่องจากว่าวันนี้ท่านเดินทางไปงาน World Travel Mart ที่ลอนดอนก็คือถามว่างานนี้ก็เป็นงานที่ถ้าใช้ง่ายก็คือเอาการท่องเที่ยวของประเทศไทยวัฒนธรรมอาหารต่างๆไปขายให้ชาวโลกได้ได้รับรู้แล้วก็ได้เข้ามาเยี่ยมเยือนซึ่งกิจกรรมเรื่องของ พืชสวนโลกที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบ เนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ท่านก็จะนำไปเผยแพร่ให้กับต่างชาติทราบว่าใน ในสองปีข้างหน้าเราจะมีกิจกรรมเรื่องพืชสวนโลกซึ่งเน้นเรื่องโลกซึ่งโลกสีเขียวในอนาคตซึ่งถือว่าการเริ่มต้นวันนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราในฐานะ คนจังหวัดอุดรธานีก็จะพัฒนาเส้นทาง ไม่ใช่แค่เส้นทางเท่านั้น พี่น้อง พี่ๆป้าๆนะนะอาที่เป็นแหล่ง สร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นอาหาร สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกท่านต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา ซึ่งถือว่าน่าจะต้องเป็นแหล่งที่สร้างรายได้ได้อย่างมากเลย เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามา มันก็จะมีผลต่อมาเรื่องของโรงแรม กิจกรรมต่างๆ เส้นสาธารณะต่างๆ ก็จะเป็นสิ่งที่จะนำรายได้มาสู่จังหวัดอุดรธานี กิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จดังที่ทุกท่านตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดังให้กับท่านวนิดาพันธ์สะอาดครับรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ซึ่งคนนี้เป็นผู้มอบของที่ระลึกครับเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ และแต่ช่วงนี้พิเศษนะคะเป็นช่วงของงานของเราเรียกว่ายกให้คนเมืองอุดรนะคะได้เข้ามาสัมผัสกับของดีของเด่นนะคะรวมถึงที่เที่ยวที่สวยงามแล้วก็น่าประทับใจ
นี่ก็เป็นการจัดบูธวิสาหกิจชุมชนนะครับ นี่เป็นข้าวแตนใบเฟิร์น อำเภอบ้านผือครับ แล้วก็ม
ไว้ที่นี่แล้วนะคะที่ลานเดอะโรดค่ะศูนย์การค้ายูดีทาวน์
ีถั่วทองมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่นะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายนเรียนเชิญค่ะ
ขยับมาดูวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพ
ครับเรียนเชิญนะครับเพราะงานจัดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะฮะไปจนถึงห้าทุ่มกันเลยทีเดียว
เพื่อสร้างรายได้นะครับ เก่าจานสามอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับก็จะเป็นหมูทอดแล้วก็หมูยอครับ
นะครับเรียกได้ว่าช็อปชิมกันอย่างจุใจได้เลยนะครับงานงานนี้
จะเข้าสู่ที่พิธีเปิดนะคะเรียนเชิญท่านที่มาถึงแล้วนะคะ
กลุ่มส่งเสริมอาชีพสีอ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับก็จะเป็นปลาส้มนะฮะเนี่ย
ที่บริเวณเก้าอี้ที่นั่งด้านหน้าเวทีค่ะ ยังว่างอีกหลายตัวเลยค่ะรอต้อนรับทุกท่านนะคะเรียนเชิญได้เลยหลายท่านมาจากต่างอำเภอนะคะสำหรับท่านหัวหน้าส่วนราชการ
เฉาก๊วยแท้น้องทับทิมที่อำเภอเพ็ญครับ
นะคะท่านผู้บริหารนะคะของแต่ละหน่วยงานนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมในพิธีเปิดเรานะคะค่ะเรา
เนี่ยนะฮะ
Road to
ลูกชิ้น
อุดรธานี International
ปั้นสด ศรีประจันสาขานาขาครับ
Horticultural Expo สองพันยี่สิบหกนะคะนั่นคือเราเตรียมการเพื่อที่จะเข้าไปสู่งานพืชสวนโลกที่จะมาถึงในอีกสองปีนะคะทุกท่าน
นะฮะ มาด้วย ชุดไทยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เราก็ เรียนเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ร้านแม่พิกุลหมูทอดครับ
เป็นไงท่านที่เดินทางมาแล้วอยู่บริเวณหน้างานนะครับชมบูธชมอะไรอยู่มานั่งด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับยังไงขอเรียนเชิญนะครับ
เกี๊ยวเสียบไม้นะครับเนี่ยนะเป็นเกี๊ยวไข่นะครับเนี่ยนะ ด้านนี้ก็จะเป็นดักลาบเป็ดอุดรครับ ลาบเป็ดหนองแดอุดรนะครับเนี่ยนะฮะ
จะมีเมนูแนะนำคือจะเป็นเบอร์เกอร์ลาบเป็ดนะคะ ตัวขนมปังเป็นขนมปัง homemade ค่ะทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
นะฮะ
อันนี้จะเป็นลาบเป็ด
ลาบเป็ดนะครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นลาบหมูนะคะ
เรียนเชิญท่านที่ลงทะเบียนแล้วนะคะเดินเข้ามาที่บริเวณเวทีกลางนะคะช่วงนี้
น้ำตกหมูค่ะ จะเป็นต้มแซ่บซี่โครงหมูค่ะ
อีกไม่กี่นาทีกับงานนิทรรศการอุดรธานีเมืองท่องเที่ยว
และนี่ก็เป็นบูธวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองโนอำเภอกุดจับนะครับอำเภอโนนสะอาดอำเภอบ้านดุงนะครับ
Road to อุดรธานี International Horticultural Expo สองพันยี่สิบหกนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว
มีครบทุกอำเภอนะครับในพื้นที่ของลานยูดีทาวน์จังหวัดอุดรธานีครับบริเวณลานกิจกรรมนะครับ
และแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงงานมหกรรมพืชสวนโลกนั่นเองนะคะ
แล้วก็นี่ก็เป็นบูธนะครับอาหารที่ท่านสามารถเดินจับจ่ายแล้วก็
เชิญเลยนะคะเชิญนั่งได้เลยค่ะ
มาเลือกซื้อชิมได้นะครับ